ร้าน King Noob Shop บริการรับฟาร์มแบบ All Star ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มเพชร รับผ่าน story และยังรับฟาร์มแบบ Anime Fighter ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มเงินหรือสุ่มตัวละคร และบริการรับแบกดัน ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox แบบ All Star Tower Defense นะครับ วันนี้ จะมาสรุปเกี่ยวกับอัปเดตเมื่อตอนประมาณวันเช้าอ่ะต้องบอกว่าเป็นตอนเช้าหรือว่าสายๆของวันอังคารนั่นเองนะครับ ก็คือวันเมื่อวานนั่นแหละไม่ก็วันนี้นะครับพี่อาจจะลงน่าจะลงคลิปประมาณเย็นๆนะครับ อาจจะ5 โมงนะครับ อ่ะอย่างแรกนะครับที่เขาอัปเดตมานะครับ พี่ขอพูดถึงเรื่องอีเวนต์อ่ะอีเวนต์ที่มานะครับ คืออีเวนต์ฮาโลวีนนะครับ จะมีเปลี่ยนไป มีสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือแคปซูลนะครับแคปซูลตอนนี้ไม่ใช่ของพวก รอบที่แล้วแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนจะไม่มีพวกเจ้านารูโตะ ร่าง สุนัขอ่ะร่างสุนัขคืออะไรวะร่างที่มีคุรามะออกมานะครับอาภรณ์สันหางพี่ลืมเฉยเลยนะครับอ่ะตอนนี้เปลี่ยนเป็นตัวอื่นไปแล้วนะครับ เป็น6ดาวตัวอื่นแล้วนะครับ ตอนนี้ Legend กับ Epic ก็ยังหายากเหมือนเดิมนะครับ4ใน 1,000 เหมือนเดิมนะครับพวกนี้ก็ยังหาง่ายเหมือนเดิมนะครับ ต่อมานะครับสิ่งที่อัปเดตมานะครับ ในอัปเดตนี้ก็จะมี เจ้าอีเวนต์ candy หรือว่าสุ่มอาวุธนั่นเองนะครับ จะอยู่ด้านขวามือทางนี้นะครับนี่วงสีขาวตรงนี้นะครับ ก็ถ้าเราเดินเข้าไปแบบนี้นะครับปุ๊บ นี่เลยครับ ก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ ด้านขวาก็จะมีให้แลกนะครับ เรามี candy เท่าไหร่ก็สามารถมาแลกพวกนี้ได้นะครับ ส่วนเจ้าไอ้พวกที่เป็นคำว่า soon soon ก็อาจจะมาเพิ่มมาทีหลังนะครับ ตอนนี้อีเวนต์นี้น่าจะมีอยู่ประมาณสักน่าจะเดือนหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็ถ้าใครอยากเข้าไปเล่นนะครับ ก็ให้เราสุ่มอาวุธตรงนี้นะครับอ่ะ อาวุธตรงนี้สุ่มแล้วเป็นยังไงอ่ะมาเราก็จะได้แบบนี้นะครับ อ่ะเจ้าพวกดาบพวกอาวุธพวกนี้เนี่ยอ่ะอย่างที่เราเห็นนะครับ ก็คือถ้าอยู่ใน Genos จะเป็นรูปปืนนะครับอ่ะแล้วก็ถ้าเป็นตัวละครที่มีรูป คาถากับดาบพวกนี้นะครับ ก็ถ้าใครใส่ตัวละครพวกนั้นในเอาอาวุธแบบนี้ไปใส่ในตัวละครที่มีรูปดาบนะครับมีรูปดาบก็คือเนี่ยสมมุติว่า Genos ตอนนี้เปลี่ยนจากปืนเป็นรูปดาบนะครับพอเราใส่รูปดาบไปแล้วเนี่ยตัวละครตัวนี้ก็จะใช้งานได้ดีขึ้นนะครับ ก็คืออาวุธประจำกายของพวกมันนะครับ จะคล้ายๆออฟนะครับนี่เลย ถ้าเป็นเจ้า Genos ตอนนี้ก็จะใช้เป็นเจ้าปืนนะครับ แต่ถ้ามันจะมีบางตัวที่ใช้เป็นดาบนะครับ เดี๋ยวพี่ลอง ใส่เป็นอิจิโกะดูอ่ะดูนะครับ ว่าเป็นรูปดาบไหมนะครับ ปึ๊บ อ่ะหายอ่ะเห็นไหมเนี่ยเป็นรูปดาบแล้วนะครับ มันจะเล็กๆนิดหนึ่งนะครับอ่ะนี่เลย ส่วนรูปคาถานะครับ ถ้าใส่คาถาไปมันก็จะทำให้มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนะครับตรงนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องจำกัดตัวละครนะครับ ว่าจะเป็นตัวแบบตัวอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวฟาร์มเงินตัววินตัว buff damage ไม่ใช่ตัววินครับหรือว่าตัว buff ระยะนะครับ อย่างเจ้าเมอร์ลินที่มีคาถานะครับ ก็ไม่จำกัดเลยนะครับ แต่ว่า ถ้าไม่มีรูปแบบนี้เนี่ยก็ไม่แนะนำให้เอาไปใช้นะครับพี่แนะนำให้เราหาเป็นสายปกติพวกนี้ สายที่มีรูปดาบหรือว่ารูปอาวุธปกติพวกนี้เอาไปเล่นนะครับมันจะคุ้มที่สุดนะครับมันก็จะทำให้ตัวละครของเราเก่งขึ้นนะครับแล้วก็จะสามารถ ผ่านด่านได้ง่ายขึ้นครับส่วนเจ้าไอ้พัดเนี่ยพี่ไม่มั่นใจนะครับว่ามันดียังไงนะตรงนี้นะครับพี่สุ่มให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับการันตีอยู่ที่ 3,000 เพชรนะครับเดี๋ยวพี่ลองสุ่มให้ดูให้ครบแล้วกันนะครับอ่ะเสร็จละ นี่นะครับอ่ะได้ดาบมาซ้ำนะครับแล้วก็ถ้าได้ดาบซ้ำนะครับสามารถฟิวอ่ะหรือว่ารวมอย่างนี้นะครับก็จะได้เป็นขั้น epic มาอย่างนี้เลยนะครับตรงนี้เลย อ่ะนี่นะครับพอเลย epic ไปจะเป็น ultra epic นะครับหรือว่า ใช่หรือเปล่า พี่ไม่มั่นใจเรื่องชื่อนะครับเพราะพี่ยังไม่เคยได้นะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับต่อมานะครับอัปเดตที่เพิ่มเข้ามาอีกก็จะเป็นการเพิ่ม quest damage นะครับแต่ว่า ID หลักพี่ยังไม่ตันนะอ่ะ patch ก่อนหน้านี้นะครับตันอยู่ที่ประมาณ192B นะครับตอนนี้เพิ่มเลยเกินเลย 92B ไปแล้วนะครับพี่ไม่สามารถบอกได้นะครับว่าตันเท่าไหร่นะแต่ว่าเขาเพิ่มเรื่อง quest damage มาด้วยนะครับอ่ะนี่เลยประมาณนี้นะครับ นี่นะครับเห็นไหมเอามาฟิลได้นะครับส่วนที่พี่แนะนำนะครับใครอยากได้อาวุธดีๆก็แนะนำให้ สุ่มเป็น common นะครับ uncommon พวกนี้แล้วก็มารวมให้เป็น rare นะครับมันจะมีราคาที่ถูกกว่านะครับจะสังเกตได้ว่าสุ่ม common กับ uncommon เนี่ยมันจะราคาจะอยู่ที่ประมาณ50เพชรนะครับ ส่วนที่มีโอกาสออก epic ด้วยเนี่ยอยู่ที่300เพชรนะครับอ่ะห่างกันประมาณหลายเท่าเลยนะครับตรงนี้นะอ่ะนี่นะครับก็แนะนำให้เรา <coughs> สุ่มเป็น uncommon แล้วก็มาฟิวเอานะครับแต่ว่าอันนี้พี่สุ่มไปแล้วเดี๋ยวพี่สุ่มให้ครบการันตีไปเลยนะครับครั้งที่5แล้วนี่นะครับ ครั้งที่6นะครับอ่ะยังเกลือเหมือนเดิมนะนี่นะครับเราสามารถฟิวได้นะครับอย่าลืมนะครับก็จะเป็นอีกขั้นหนึ่งเลยนะครับเห็นไหม ประมาณนี้นะครับแล้วก็อาวุธยิ่งระดับสูงยิ่งดีนะครับตรงนี้อันนี้ก็เรียกว่าเกลือนะครับง่ายๆนะ ตรงนี้นะครับ อันนี้มีรูปบัตรด้วยนะไอ้รูปอาวุธพวกนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนการโจมตีของตัวละครเราไปเหมือนกันนะครับอ่ะนี่เลย ไม่ได้เปลี่ยนแค่แบบตรงนี้เป็นการันตีแล้วนะครับได้พัดมาเอามาทำไมเนี่ยโอเคนะครับ เรื่องพัดพี่ไม่มั่นใจนะครับว่าจะเอาไปไว้กับตัวอะไรได้บ้างนะครับแต่ว่า ตัวบางตัวก็น่าจะมีรูปของมันเองนะครับก็ให้เราเลือกดูเอานะครับว่าตัวไหนเป็นอาวุธของมันเองนะครับ ตัวไหนแบบมีรูปอาวุธไม่ขึ้นอีกแล้วตรงนี้นะครับเห็นไหมน่าจะเป็นรูปดาบนะครับ ส่วนมากตัวโจมตีระยะไกลจะเป็นรูปดาบกับรูปปืนกับคาถานะครับพวกตีแบบใกล้ๆหน่อยก็เป็นรูปดาบนะครับประมาณนี้นะครับ อัปเดตก็มีตัวละครเพิ่มมาเหมือนกันนะครับแต่ว่าพี่สุ่มได้มาแค่ตัวเดียวนะครับที่รู้ๆนะครับที่มีเข้ามาในตู้ให้สุ่มนะครับก็จะมีเจ้า อิโนสุเกะไม่ใช่อิโนสุเกะ เดี๋ยวพี่ลืมชื่อโทษทีนะครับจากเรื่องยายบะเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นเจ้า มูซันนะครับฮิบุจิมูซันนะครับ แล้วก็จะเป็นเจ้าหน้ากากหมูพี่จำชื่อไม่ได้นะครับพี่ลืมชื่อเลยน่าจะอิโนสุเกะหรือเปล่าครับ ถ้าจำชื่อผิดหรือยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับจะเป็นเจ้าหน้ากากหมูนั่นเองนะครับส่วนมูซันเนี่ยความสามารถมันก็คือตีเลือดออกได้นะครับแล้วก็เอาไปลง C1 ได้นะตรงนี้นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวถ้ายังไงพี่อาจจะเอามูซันไปลองลง C1 ดูนะครับว่าผ่านไหมนะครับ อัปเดตก็เหมือนปิดไปนานมากนะครับก็มีเพิ่มอะไรมาไม่เยอะมากนะ ตอนนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้เวลตัวละครของเราเนี่ยเพิ่มเป็น150ที่เรียบร้อยแล้วนะครับจาก120เพิ่มไปเป็น150นะครับ ตอนนี้เหมือนเขาแบบหมดมุกนะครับก็เลยเพิ่มเป็นเลเวลไปแทนนะครับนี่เลย แล้วก็ถ้ายังไงอ่ะพี่อาจจะมาสอน AFK Farm ตัว XP นะครับก็แบบปล่อยฟาร์ม auto นะครับโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรนะครับแค่ตั้งโปรแกรม auto ไว้นะครับแต่ว่ามันจะทำยากนะครับถ้ามีอะไรผิดพลาดนิดหน่อยก็ต้องทำใหม่หมดเลยนะครับมันจะเสียเวลาประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับสำหรับที่เราต้องนั่งทำเองนะแต่ว่าถ้าทำดีๆเราก็ได้เลยนะครับก็เราก็จะใช้ได้ยาวๆนะครับไม่มีพลาดก็ได้ยาวๆนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือโกโจมี6ดาวนะครับพี่ลืมพูดเฉยเลยเรื่องสำคัญเลยเนี่ย นี่นะครับตอนนี้โกโจมี6ดาวแล้วนะครับเห็นไหมนี่ยูได้นะครับใช้3ตัวนะ เดี๋ยวถ้ายังไงพี่อาจจะมารีวิวทีหลังนะครับไม่ก็อาจจะไม่ได้รีวิวตัวละครนะครับแล้วก็โกโจ6ดาวก็แนะนำให้ทำอยู่นะเพราะว่า เรื่องหยุดเวลาของมันกว้างขึ้นมากๆนะครับระยะเป็น95นะครับ95ฟังไม่ผิดนะครับ ระยะ95นะครับ95ถามว่าไกลแค่ไหนก็ลองดูวงโคนันนะครับยังสามารถใส่ออฟเพิ่มระยะได้อีกแต่ว่าเรื่องหยุดเวลาน่าจะไม่ตามด้วยนะครับแล้วก็มีออฟมาใหม่3อย่างนะครับก็คือออฟ booming booming off นะครับ blooming off blooming off มันมี L นะ อันนี้เป็นออฟของเบียวคุยะนะครับเบียวคุยะตัวนี้เลยนะครับเพิ่ม damage น่าจะ ตอนวางน่าจะ 200% ป่ะแล้วก็ตอนอัพน่าจะเป็น1,000นะครับพี่ไม่มั่นใจเรื่อง ความสามารถของออฟนะครับเพราะว่าพี่ไม่มีต่อมานะครับออฟ operator นะครับตัวนี้เป็นออฟของ RAW นะครับสามารถทำให้ special skill หรือ skill พิเศษที่ใช้กดนะครับสามารถย้อนได้อีก8ตัวนะครับ ย้อนแบบดึงมอนกลับไปนะครับแล้วก็ออฟสุดท้ายนะครับที่เพิ่มเข้ามาก็คือคายวูฟนะครับเป็นออฟของเจ้าโทนี่สตาร์กหรือว่าในเกมชื่อโทนี่นะครับโทนี่สตาร์กแต่ว่าในอนิเมะจากบีจะชื่อโคโยเต้สตาร์นะครับนี่เลย เป็นตัวที่ราคาถูกตีแรงนะครับถ้ามีออฟนะโอเคนี่นะครับประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้พี่มาแค่สรุปอัปเดตนะครับเดี๋ยวเรื่องรีวิวตัวละครค่อยว่ากันใหม่นะครับแล้วก็เขาแก้ bug บางส่วนแล้วก็แก้เรื่องกระเป๋า lag ไอ้ตรงเนี้ยพี่ไม่เข้าใจนะครับน่าอาจจะเป็นช่วงที่เราเพิ่มเลเวลตัวละครแต่ที่พี่ลองทดสอบดูก็ยังเป็นอยู่นะครับพี่จึงไม่มั่นใจว่าไอ้เรื่อง inventory lag นี่คือยังไงนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้าพี่ตกเรื่องอัปเดตตรงไหนไปใหม่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สามารถพิมพ์ไว้ได้คอมเมนต์นะครับว่าพี่ลืมเรื่องอะไรนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่ะนี่เลยประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยก็ดีนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ